นิวาอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวา
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วประเทศหรือทาง Shopee และ Lazada
E F M on Tour.
สนับสนุนโดย ขนมปังกรอบตราโฮมมี่ โฮมมี่อร่อย ใครๆก็รู้มิสเตอร์โปเตโต้มันกรอบ กินให้มันคลั่ง มันไม่เลิกฮารุ ชาเขียวสกัดเย็น หอม นุ่ม ละมุน ไม่เหมือนใคร แอป แอล เอช บี ยู by แอล เอช Bank เปิดออมทรัพย์รับดอกเบี้ยสูง และใหม่ยาดมพาสเทล หลอดใส พกง่าย ฝาไม่หาย หอมสดชื่น
นับเวลาอีกไม่กี่วันเจอกัน ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะสำหรับน้องๆที่มกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตกับ ดี เจ อี เอฟ เอ็ม ไปพร้อมๆกันกับของรางวัลจากขนมปังกรอบตราโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้มิสเตอร์โปเตโต้มันกรอบกินให้มันคลั่งมันไม่เลิกฮารุชาเขียวสกัดเย็นหอมนุ่มละมุนไม่เหมือนใครแอป แอล เอช บี ยู by แอล เอช Bank เปิดออมทรัพย์รับดอกเบี้ยสูงใหม่ยาดมพาสเทลหลอดใสพกง่ายฝาไม่หายหอมสดชื่นค่ะ
E F M on Tour.
สนับสนุนโดย ขนมปังกรอบตราโฮมมี่ โฮมมี่อร่อย ใครๆก็รู้มิสเตอร์โปเตโต้มันกรอบกินให้มันคลั่ง มันไม่เลิกฮารุโคบลูกรีนที ชาเขียวสกัดเย็น แบรนด์แรกในไทย หอม นุ่ม ละมุน ไม่เหมือนใคร พรีเมียมชาต้องฮารุ ออมทรัพย์ บี ยู Max รับดอกสูง หกเปอร์เซ็นต์เมื่อฝากไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank และใหม่ ยาดมพาสเทล รุ่นทรานสลูเซนต์ยาดมหลอดใส พกง่าย ฝาไม่หาย หอม สดชื่น จากส่วนผสมยูคาลิปตัส
เตรียมตัวลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้ไปพร้อมๆกับข้อความที่ส่งข้อความกันมาส่งกันแล้วบอกว่าวัชรพลตกหนักตั้งแต่บ่ายสามบ้างล่ะหรือเมื่อกี้เราพูดถึงห้างฟอร์จูนนะคะ แหมโชว์ skill มาอีกแล้วอดีตฟอร์จูนอดีตกว่านั้นเยาหันไหมคะพี่ถ้าคุณผู้ฟังรู้จักคำว่าเยาหัน นั่นแปลว่า
รุ่นใกล้เคียงกันอยู่
เราไม่ต่างกันเลยจ้ะ
จะ
บอกอายุด้วยสถานที่และวิธีเรียก happy กันตรงนี้แหละเราเพื่อนกันนะคะอ่ะขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ต่อกับแฉโต๊ะหกและดีเจที่คุณคิดถึงน้องดาว
ครับ
หายไปนานกลับมาแล้ว วอร์มเครื่องติดบอกแล้วให้น้องร้องเพลงเวลาจัดรายการอย่าให้น้องพูด <laughs> เดี๋ยวจริงๆต้องให้น้องพูดเยอะๆอืมเดี๋ยวตอนจริงๆต้องให้พูดให้พูดเยอะๆเดี๋ยวลืมวิธีพูดธรรมดาอีกนะคะ
ให้พูดเป็น musical เออก็มัวแต่ไปร้องอยู่
ดูแลตัวเองกับคุณผู้ฟังขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะถ้าเกิดเลือกที่จะพักผ่อนเชิญพักให้เต็มที่ทั้งกายและใจถ้าจะไปดูมหรสพที่ไหนก็เอาให้สนุกค่ะสวัสดีนะคะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ